ดีค่ะ วันนี้เพนกวินบ้านมือสองและ Pawana Property นะคะ เราพาคุณมาชมบ้านเดี่ยวนะคะ โครงการเติมรัก4ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ 50.3 ตารางวานะคะ location จะอยู่เส้นบางกรวยไทรน้อยนะคะ เข้ามาจากถนนบางกรวยไทรน้อยอยู่ประมาณแค่ 100 หรือ 200 เมตรเท่านั้นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสภาพหน้าโครงการนะคะ จากหน้าโครงการมาถึงตัวบ้านเนี่ยคิดว่าสักประมาณ 300-400 เมตรได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูตัวบ้านแล้วก็เราจะพูดให้ฟังว่าบ้านหลังนี้ฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ เริ่มต้นจากหน้าบ้านนะคะ บ้านหน้าบ้านกว้างนะคะ เป็นบ้านไซส์ใหญ่นะคะ สามารถจอดรถได้2คันนะคะ นี่ที่เรามองจากตรงหน้าบ้านนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการต่อเติมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพามาดูว่าด้านข้างนะคะเขามีพื้นที่ด้านข้างด้วยค่ะ สามารถใช้สอยประโยชน์ได้อีกนะคะ อาจจะต่อเติมหรือว่าอาจจะใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนนะคะ หรือทำสวนก็ได้นะคะ ฟังก์ชันบ้านนะคะจะเป็น3ห้องนอนนะคะ แล้วก็มี3ห้องน้ำด้วยกันนะคะ ก็ตัวบ้านก็ค่อนข้างกว้างนะคะ มีติดเหล็กดัดมุ้งลวดไว้นะคะ แต่แน่นอนบ้านมือสองก็จะมีสภาพทรุดโทรมนะคะ ก็ต้องมาทำนะคะ แต่ว่าราคาดีมากๆค่ะ ราคาอยู่ประมาณ เดี๋ยวค่อยบอก <laughs> ก็พามาดูนะคะ อันนี้บันไดขึ้นบ้านนะคะ ก็จะมีโซนอเนกประสงค์นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะมีการต่อเติมครัวนะคะ ทำเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ไว้เป็นแนวยาวเลยนะคะ สภาพดีนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีตำหนินะคะ บ้านมีตำหนิ ตำหนิในที่นี้ก็คือรอยต่อนะคะ โครงสร้างบ้านนะคะ แต่ว่าบ้านเนี่ยมีลงเสาเข็มไว้แล้ว พื้นเองไม่ทรุดเห็นไหมคะ สภาพโอเคนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยตรงรอยแยกสามารถซ่อมได้นะคะ ซึ่งเทียบกับราคาขายในไซส์บ้านเดี่ยวเนี่ยราคาดีมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยว จริงๆแล้วเมื่อสักครู่นี้เรามาดูแล้วใช่ไหมคะว่ามีส่วนต่อเติมนะคะ ด้านข้างนะคะ เมื่อสักครู่ที่เรามองมาจากหน้าบ้านนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีโซนด้านนอกนะคะ ใช้เป็นโซนซักล้างก็ได้นะคะ ไว้ตากผ้าก็ได้ หรือว่าเป็นโซนนั่งเล่นก็ได้ หรือรับประทานอาหารนอกบ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นบนกันนะคะ นะคะ บันไดเป็นไม้นะคะหน้าไม้นะคะ ขึ้นมาด้านซ้ายนะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะมีห้องนอนใหญ่ห้องนอนด้านขวานะคะ มีเป็นห้องนอนใหญ่เป็น master bedroom นะคะก็มีระเบียงหน้าบ้านนะคะ ค่ะ ติดตั้งเหล็กดัดทั้งหลังนะคะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัว ค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะก็คืออยู่ในโซนของด้านหน้าของตัวบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ค่อนข้างกว้างแต่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะไม่มีระเบียงกว้างกว้างวางเตียง5ฟุตหรือว่า3ฟุตเนี่ยก็พื้นที่3ฟุตหรือ3ฟุตครึ่งเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องนอนเล็กนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านก็จะเป็นห้องนอนที่3นะคะ วางเตียงสักประมาณ3ฟุต3ฟุตครึ่ง แบบอยู่ได้สบายๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ราคาพิเศษมากๆนะคะอย่างที่บอกขอพูดอีกทีนึงบ้านหลังนี้นะคะพื้นที่ 50.3 ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอยนะคะค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็ฟังก์ชันบ้านนะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำค่ะต่อเติมครัวเรียบร้อยนะคะสนใจทักเข้ามาหรือติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ